ไฟใหญ่ของอเวจีครับผมอเวจีกับวอตนะครับผมไฟใหญ่ของเขานะ
วอตดึงธงครับ
ไฟนี้ครับตัดสินเลยแน่นอนครับใครชนะได้ธงไปแน่ๆครับ
นาทีสุดท้ายครับ
เหลือเวลาแค่2 นาทีครับผมดูมุมนี้ครับโอ้โหไฟใหญ่ครับพรีเมียมจัดครับช็อตนี้ครับยังไงครับแล้ววอตดึงธงเรียบร้อยแล้วครับผม เอจีครับไอเอตอนนี้ดันแล้วครับ ดันแล้วครับแต่ว่า ยังไงครับวอตนะครับเห็นหรือเปล่าครับไอเอดมาแล้วครับแล้วโอ้โหเซ็กเซนเซแก้ให้เพื่อนได้ครับผมแล้วเหมือนจะโดนซ้อนครับผมโดนแซนด์วิชหรือเปล่า VSS ตรงนี้ยังไงครับ Facebook ล่วงไปแล้วครับ
เฟสล่วงครับ
อิงครับผม แล้วโอ้โหอิงไม่เอาสไนด้วยครับไม่สนใจแล้วตอนนี้จะเอาแต่ธงครับแต่ว่าวอตตรงนี้ไม่เหลือแล้วนะครับเหลือบาบูอีกหนึ่งคนครับจะพลิกให้เพื่อนได้หรือเปล่าครับ
เอาธงเลยเหรอครับ บาบูนี่หัวแคนนะครับพี่
เพราะว่า โอ้โหหัวแคนครับตรงนี้ลูดไปครับลูดหรือเปล่าครับเก็บไป1ครับเก็บไป2 ครับผม
เก็บไปสอง
เหลืออีก1คนครับโอ้แล้วเก็บไป3หรือเปล่าครับผม
โอ้ยเก็บไปสามครับ ไฮไลท์ของแคนวอนครับ
ตรงนี้ครับโอ้
มีใครเก็บปะ พี่อยู่ใครเก็บใครเก็บ
ไม่ใจเหมือนเดิมเลยสัส
แจ็คลองตัวโดดแล้วแจ็คโดนโดดแล้ว
ทำไมพี่ทำไมเกิดนี่แล้วไม่ตอบ
ตามเวที
ไอสองไอสอง
เออ
ไอสามไอสาม
20 วิ สวย
โอ้โหแคนวอตนะครับบาบูครับแล้วทำให้เพื่อนได้ธงเลยหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อกี้ครับ
นี่แหละแล้วครับ ระดับหัวหน้าครับ
โอ้โหแล้วช็อตเมื่อกี้ครับผมแล้วดึงธงกลับมา ให้วอตคืนได้ครับ แล้วเหลือโอ้โหแล้วเวลาไม่เหลือแล้วครับผม
NK เขาเอ้า
โอ้โหแล้วบาบูครับผม
บาบูครับไฮไลท์ครับ
ช็อตเมื่อกี้ครับผม
เขาเรียกว่าหัวหน้าครับหัวหน้าบูครับ หัวหน้าบูจากแคนวอตครับทำให้ลูกน้องเห็นหมดแล้วครับ
ช็อตเมื่อกี้ทำให้เพื่อนกลับมาได้ของ กลับมาได้ธงเหมือนเดิมเลยครับ
รออะไรอ่ะ
พี่ยึดอยู่พี่ยึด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 
ติบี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 
ตีลังกาโชว์ด้วยเป็นไงไอ้เหี้ยเป็นไงเท่จัด
ร้อยสวย
ตีลังกาโชว์ด้วยอ่ะ
กูค้างพี่
ชนะชนะ
ตีลังกาโชว์ไปที
แมวเปิดคอม ตายตัว เสียงแมวเปิดคอมมาเสียงดังจัดเลย ตายสอง ตายสาม ตายสี่ โอ๊ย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 เยอะจัง มาดิ มาดิ
หลังบ้าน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 
โอ้โดนลุมหมดทุกคนดูทรงว่าโดนลุมนะ คิวไม่ตาย ตายห้า ตายหก ตายสี่ว่ะ ตายห้าว่ะ ตายหกไป ตายอ่ะทุกคนตายเฉยเลย ระยะนี้ดูดิ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
รอแล้วรอ ยิงใส่ได้ยิงใส่ได้ยิงใส่ได้ ตาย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 
สวยสวยสวย
ตายสอง
สวยสวย
ไปเอาให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยตายตายหมดตายหมด
สวย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเอาเลยเก็บให้หน่อยดิ ยิงมาพร้อมพร้อมยิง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  ตายหนึ่ง ตายสอง
ตายพี่ตาย ไอพี่โต้งใช่ไหมคนนี้คือพี่โต้งใช่ไหม
ตายสาม
ฟ้า skin พี่โคตรเท่เลยว่ะ
ตายสี่น้องตายสี่ ตายห้าว่ะโอ้
เฮ้ย
ใช่เหรอ อยากรู้ว่ามันจะยัด
ตาย ตาย แต่ให้มันตายห้าหมดนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะกลัวจะเพิ่งใจเย็น เฮ้ย ไปวะ เออยิงได้ยิงอ่ะ
มาดิตึกใหม่มาดิ
จะตึก
มาดิมามาดิมาดิ ข้างบนเยอะนะ
เจ็บแล้ว ตาย
อุ้ย
ถอยถอยถอย มันมีฟาร์มาสยิงฟาร์มาสช่วยยิงอยู่ไอ้สี่เจ็ดอ่ะ คนเราเดี๋ยวผมปีนให้ครับพี่เขา
หัวตาย
จะปีนกัน
ไม่ใช่กูยิงอ่ะกูยิงกูเห็น เดียว
ตึก
ยังไง
เราเสียหรอ
อุ้ยอะไรนี่จะปิดคอมยา
มาคุยอยู่ตึกเพื่อนแตกแล้วเหรอ
ใช่ไหม
มาล่างเองนะเนี่ย
เพื่อนไปเดินยิงเรา
มา เย็ดแม่หลังเข้าอีกแล้ว
โอ้เสือกจังหวะเทียข้างล่างเนี่ย
ตาย
เวลากูจะเกิดชอบโดนสกัด
ไอ้เคียตัวไก่
เคียเกียรอยู่ไหนเคียเกียรอยู่ไหนอะ
ตึก กินแล้วมันได้
ชมมันหน่วยรอบ ไอ้บ้านแดงไอ้ลั่นอ่ะ
เฮ้ยไอ้ล่า
ฟ้าพี่ฟ้า
ไอ้เนี้เล่นเป็นนะ
ดูชื่อบ้านแดงเนี่ยยิงรัวๆเลย
นี่
อ่ะพี่รอดูตึกใหม่รอดูตึกใหม่เนี่ยหนึ่งละ
ไฮไลท์เลย เจ็บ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 
เยอะไม่กูไม่ดับ
เย็ดจะตาย
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งแตกหมดเลย ฮะ ได้เวทหนึ่งฮะ เซิร์ฟหลุด วัด10 9 8 7 6 5 4 3 2เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมไม่ได้โปรนะ What?